พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ มีพระนามเดิมว่า พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าวรรณากร เป็นพระราชโอรสลำดับที่ ห้าสิบหก ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเขียน ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยสี่ พระองค์เริ่มรับราชการที่หอรัชดากรพิพัฒน์ เป็นพนักงานการเงินที่ฝากแบงก์ต่างประเทศ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นองคมนตรี และสถาปนาเป็นพระองค์เจ้าต่างกรม มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์ เมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ดำรงตำแหน่งรองเสนาบดี กรมพระคลังมหาสมบัติ ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเลื่อนกรมขึ้นเป็น พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ประชวรพระโรค พระอันตะ และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระชันษาได้ หกสิบเก้า ปี สามร้อยสิบห้า วัน มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ณ พระเมรุ วัดเทพศิรินทราวาส พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ มีหม่อม สิบสาม คนได้แก่ หม่อมต่วนใหญ่ หม่อมผันวรวรรณ ณ อยุธยา หม่อมเจียม หม่อมหลวงต่วนศรีวรวรรณ หม่อมอิน หม่อมบุญ หม่อมหลวงตาด หม่อมแช่ม หม่อมแถม หม่อมสุน หม่อมเชื้อเล็ก หม่อมพร้อม และหม่อมเสา มีพระโอรสหนึ่งพระองค์กับยี่สิบองค์ มีพระธิดาสองพระองค์กับสิบสององค์ รวม สามสิบห้า ได้แก่ หม่อมเจ้าพันพิมล หม่อมเจ้าสกลวรรณากรวรวรรณ หม่อมเจ้าพรพิมลพันรัชนี หม่อมเจ้าสิริวัล หม่อมเจ้าวัลภากรวรวรรณ พระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัลภาเทวี หม่อมเจ้าปริญญากร หม่อมเจ้านิตยากรวรวรรณ หม่อมเจ้าวันนีศรีสมรวรวรรณ หม่อมเจ้าเต๋า หม่อมเจ้าอรทิพย์ประพันธ์เทวกุล หม่อมเจ้าสุวิชากรวรวรรณ หม่อมเจ้านันทนามารศรีวรวรรณ หม่อมเจ้าศิวกรวรวรรณ หม่อมเจ้าสิทธิยากรวรวรรณ หม่อมเจ้าไตรมากรวรวรรณ พระนางเธอลักษมีลาวัณ หม่อมเจ้าวรวีรากรวรวรรณ หม่อมเจ้าโวทยากรวรวรรณ หม่อมเจ้าดุลภากรวรวรรณ หม่อมเจ้าบรรเจิดวรรณ วรางวรวรรณ หม่อมเจ้าหัตถยากรวรวรรณ หม่อมเจ้าสรพางพิมลวรวรรณ หม่อมเจ้าศรีสะอางนฤมลเกษมสันต์ อุบลวรวรรณ ฤดีวันวรวรรณ หม่อมเจ้าดวงตา หม่อมเจ้าบุษยากรวรวรรณ หม่อมเจ้าฉันทนากรวรวรรณ หม่อมเจ้าเจตนากรวรวรรณ หม่อมเจ้าอภิญญากรวรวรรณ และหม่อมเจ้าสุนทรากรวรวรรณ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์มีชื่อเสียงจากงานพระนิพนธ์หลายชิ้นที่รู้จักกันดีได้แก่ บทละครพูดเรื่องสร้อยคอที่หาย ที่เคยบรรจุในหนังสือเรียนวิชาภาษาไทย ของกระทรวงศึกษาธิการ บทละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้า ซึ่งได้สร้างตัวละครให้กลายเป็นคนที่เหมือนกับมีตัวจริงขึ้นมาสองคนคือ ร้อยตรีพร้อมและสาวเครือฟ้า ทรงก่อตั้งโรงละครร้องขึ้นในบริเวณตำหนักที่ประทับ ชื่อโรงละครปรีดาลัย เป็นโรงละครร้องแห่งแรกในสยาม นอกจากนี้ยังทรงมีงานที่สำคัญคือ พระนิพนธ์แปลจดหมายเหตุลาลูแบร์ โดยทรงแปลมาจากฉบับภาษาอังกฤษ ตำนานพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ รุไบยาตของโอมา ไคยาม และนวางกุโรวาท เป็นต้น พระองค์ใช้นามปากกาประเสริฐอักษร เพื่อทรงพระนิพนธ์เรื่องสั้นไว้จำนวนหนึ่งอีกด้วย